เสียงให้น้องเพชรหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรนะจ๊ะแม่จ๋าขอพวงมาลัย อ๋อโอ้หมูขุดไม่ให้เลยเลยสักอย่างอ่ะไม่ให้อันนี้เอากลับขอบคุณครับขอบคุณมากครับก็สำหรับวันนี้นะครับงานมหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดตลาดบัวทองบางบัวทองนนทบุรีนะครับก็จริงๆถ้าน้องเพชรมาอยู่บ้านพี่น้องเนี่ยมันอยู่ใกล้มากเลยนะเพราะว่าบ้านพี่น้องก็อยู่บางกรวยนี่เองนะครับ เขาเป็นโอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากนี่เนี่ยถ้าแม่ให้ตั้งแต่แรกใช่ไหมแม่จะได้แม่จะให้น้องเพชรแบงค์ใหม่เลยนะแต่พอเป็นตอนเนี้ยคือขยำยุ่ยี่หมดแล้วขอบขอบคุณครับขอบคุณมากครับก็วันนี้นะครับได้รับโอกาสนะครับจากพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับที่ให้โอกาสน้องเพชรได้มาร่วมงานในวันนี้นะจ๊ะขอบคุณครับแม่อันนี้อันนี้คือให้แล้วเอาคืนไหมครับ อุ้ยเอาไปหลังคืนซะด้วย นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสน้องเพชรได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นเวทีที่ น่าประทับใจมากๆและที่สำคัญคือร้อนมากๆด้วยเช่นกันนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะจริงๆอากาศร้อนไม่เป็นไรเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ทุกๆคนเต้นกันมันมีลมพัดมาเรื่อยๆทำให้เย็นสบายอยู่แล้วนะจ๊ะขอเสียงแม่ๆบ้านน้องเพชรคฑาวุธอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ทำไมมันเบาจังเลยคนก็เยอะนะจ๊ะขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเอ้า สุดยอดถ้ามีงานลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดอีกอยากให้น้องเพชรไปไหมจ๊ะแม่จ๋า นี่น้องเพชรถามเลยไม่ต้องรอพี่ทีมงานด้วยไม่ต้องรอพี่ดีเจด้วยเป็นยังไงสุดยอดไหม <laughs> นะครับก็ถ้ามีโอกาสนะคงได้มาพบเจอกับแม่ๆอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวรอพบกันงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะจ๊ะแม่ๆทุกๆท่านเดี๋ยวเราไปนัดกันข้างหลังแล้วกันนะหลังเวทีนะครับ สำหรับใครที่ยังรอให้กำลังใจพี่เวียงนฤมลนะครับกับพี่แซคชุมแพอยู่ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดครับสุดยอดอ่ะช่วงนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาตึกโป๊ะ เสียเวลาอ่ะเป็นไง มุกเองส่งเองนะครับพบกับพี่เวียงนฤมลเลยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ